สวัสดีครับผมชื่อศิลศิลวิไลกุลชื่อเล่นชื่อ น้อง น้องศิลศิลครับเฮ้ย
เฮ้ยชื่อเล่นนะ
ชื่อเล่นชื่อ ชื่อน้องร้อยครับ
เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องอ่ะ เมื่อไหร่จะเข้าเรื่อง
วันนี้ผมจะมานำเสนอกระเป๋า
ไหน
ครับ
ไหนมา
อยู่ทางนี้ครับ
อันนี้แค่ตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่จริงของเรามี มีเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะมากเป็นโกดังเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเราขายส่ง
ส่ง
เท่านั้น
ใช่ครับมีสองจังหวัดที่ผม ขายของ
คือที่ไหนบ้างอ่ะ
ที่กรุงเทพแล้วก็ที่ยโสธรเอ้ยที่ยโสธรครับ
โอเคเดี๋ยวให้ดูแบบก่อนแบบใหม่นะเนี่ยใช่ไหมอ่ะแนะนำอันแรกก่อนอันสั้น
สั้น
เปิดให้ดูหน่อย
สั้นนี้เหรอ
ใช่
หยิบขึ้นมาเปิดกระดุมให้ดู
แบบทำแบบมืออาชีพหน่อย กึ๊บกับเออดูดิข้างในเป็นอะไรบ้าง ข้างในก็ใส่บัตรโอ้โห นี่มันงานหรูเลยนะ แต่เราขายถูกนะ ลองเข้ามาดูได้ ถ้าสนใจราคาส่งก็แอดไลน์เพื่อน
มาสั่ง
มาเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็มาสั่งกับเราได้เราส่ง
มาสั่ง
ทั่วประเทศส่งทาง Flash Express ค่าขนส่งไม่แพงนะครับเป็นแบบเหมาเหมาเลยนะครับร้อยเดียวทั่วประเทศ จะหนักจะเบาจะเยอะจะน้อยส่งแค่ร้อยเดียวนะครับอ่า ให้ดูหนังชัดๆที่จริงมีหลายสีกว่านี้นะครับ อันนี้มีลูกค้าเลือกไปบางส่วน
ก็เลย
อ่าต่อไปตัวนี้ฮอต อันนั้นอันนั้นพอแล้วอันนั้นดูแล้วดูนี้
รุ่นต่อไป
ต่อไปครับ
จริงจังมากเลยครับ มีช่องอะไรบ้างเยอะแยะ
ช่องบัตรครับ
อ่า มีตั้งสอง สองที่โอ้โหใส่บัตรเยอะเลย
และ ช่อง นี้
อืมแล้วก็ตรงซิปนั้นใส่อะไรได้บ้างซิปน่ะ ใส่เหรียญใช่ไหม อืม
ใช่ครับ
เป็นหนังหนังอย่างดีนะขอบอก ซิปก็ซิปดีนะรุ่นนี้
นี่ก็ซิปดีนะครับ
น่ะ ใช่ซิปดี
นี่ครับ
อืม อ่ะพอแล้วพอแล้วตัวต่อไป
แล้วปิดมันก่อน
ช่วยมาอุดหนุนน้องพอดเยอะๆหน่อยนะ
ช่วยมาอุดหนุน ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวสามนาทีแล้วเนี่ย
ไอ้
มากพยายามมาก
ใบสั้นอีก
อืมสวัสดี อืม
อย่างที่บอกนะครับ ราคาก็ add add ไลน์ได้นะครับ ถามกันได้ ราคาส่งนะครับ สำหรับคนที่ซื้อไปขายเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ ราคาส่ง เบอร์โทรศูนย์เอ่อ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งสอง สี่แปดเก้าสี่ โอเคทางนี้ทางนี้ตัวยาวมั้ง
โอเค
อันนี้แค่ตัวอย่างเมื่อกี้เพิ่งเอามาถ่ายรูปนะครับ
เอ้าลืมใส่โฟม
เร็วเร็วสามนาทีกว่าแล้ว
น้องพอสเอาลูกยาไปเลยเดี๋ยวค่อยปิดลูก หนู